ออกตัวเลยออกตัวเลย
รออยู่ อยากดังทำไมถึงอยากดัง
โอ้โหมาก็อยากจะดัง
อยากดังทำไมถึงอยากดังบอกให้ก็ได้ผมอยากได้สตังค์อยากดังทำไมถึงอยากดังอยากดังทำไมถึงอยากดังบอกให้ก็ได้ผมอยากได้สตังค์อยากดังทำไมถึงอยากดังอยากดังทำไมถึงอยากดังบอกให้ก็ได้ผมอยากได้สตังค์คืนนี้มีงานสนุกสนานเฮฮาท่านผู้ชมซ้ายฟ้ามาทัศนะ
ท้ายซ้ายขวาซ้ายขวา
กู กูมาจาก
ปริญญาโทแล้วนะเนี่ย
เอาเลยขอโทษขอโทษ คืนนี้มีงานสนุกสนานเฮฮาท่านผู้ชมซ้ายขวามาทัศนายืนนั่งสิบนิ้วขึ้นเหนือเสียนต่างธูปเทียนบูชาเคารพคุณครูบาที่ได้อุตส่าห์สอนสั่งท่านสั่งสอนกลอนหัดให้เป็นลำตัดทุกวันนี้ไปเล่นที่นู่นมาเล่นที่นี่เล่นทุกที่เป็นได้ตังแต่คืนนี้ไม่ได้ตัง
เอ๊ะ
ไหวครูชิงครูชาบละไหวครูกรับครูกรองทั้งครูรำครูร้องที่แคล้วคล่องขึงขังที่ขึงขังตั้งท่าเพราะครูบาเราแท้แท้ทำให้คนหนุ่มชอบแลทำให้คนแก่นี่ชอบฟัง
ช้าช้าดังทำไมอยากดัง
อยากดังทำไมอยากดังบอกให้ก็ได้
อยากได้ก็ดังอยากดังทำไมอยากดัง
อยากดังทำไมอยากดังบอกให้ก็ได้อยากได้สตังค์
นี่แม่ยก บอกมาให้มาให้มาเชียร์ โอ้โห
ชื่นใจ
ไม่เสียเที่ยวอุตส่าห์ชวนมาจากใน เอ สอง ออกมาให้ได้นะมาดูทั้งลิเกทั้งลำตัดเลย
อันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับ
ใช่ควรจะทำตาม
ต้องทำตาม อาจารย์ที่นี่ใจเย็นนะ
แน่นอน
พูดขนาดนี้ยังไม่ลุก ผมล้อเล่นครับ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยววิทยานิพนธ์ไม่ผ่าน
ถ้าใครอยากดังหรือขจรเชื่อจตุพรกันเขาไว้อะไปจดจำให้ขึ้นใจวิชาอะไรก็ช่างอะไม่เรียนไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นไม่เซ็นไม่ขลังจะเป็นลำตัดมันก็ต้องดูลำตัด กลอนสัมผัสมันจะไม่ผิดไม่พลั้งจะเป็นลิเกมันก็ต้องดูลิเกออกไปต้องเกละไม่ใช่เกจังกังจะเป็นแบบไหนต้องเป็นอย่างนั้นนะคงไม่มีวันที่จะผิดหวังผมดูเขาเล่าไม่อายผมดูมันหลายคณะดีไม่ดีก็ดูดะดูกระทั่งพระแกเคาะระฆัง
โอ้โห
อยากดังทำไมอยากดัง
ช้าช้า
อยากดังทำไมอยากดังบอกให้ก็ได้
อยากได้ก็ตายดังทำไมอยากดังช้าช้า
ทำไมถึงอยากดังบอกให้ก็ได้ผมอยากได้สตางค์
อยากได้ก็ นี่พระเอกออกไปสองแล้วเลยเหลืออีกพระเอกหนึ่งไม่ออกได้ไงอ่า นี่เขาออกลูกคู่กลางไปเดี๋ยวเราจะออกลูกคู่แปลกๆนี่นักศึกษามาดูก็รู้ไว้ว่าลำตัดเนี่ยมีหลายอ่าทำนองเดี๋ยวที่ผมจะร้องนี่เป็นทำนองมลายูอ่าลองฟังนะครับเป็นไง บินติยาบินติยานูมาเอวกลม บินติยาบินติยานูมาเอวกลมโอ้เจ้าดอกรักลานานๆนะจ้าเราจะมาให้ช
ไอ้พ่อ
ม
บินติยาบินติยานุมาเอวกลม
ยาบินติยา ช้าช้า
บินติยาบินติยานุมาเอวกลมโอ้จะดอกลากลา
อาเจ้าดอกรากรานานๆนะจ้าจะมาให้ชมช้าช้า บินติยา
ยาบินติยานุมาเอวกลม
บินติยา มาให้ชมอย่าบินติยาบินติยามาให้ชมโอ้เจ้าดอกรากรา
บินติยานุมาเอวกลม โอ้จะดอกรักรานานๆนะจ้าจะมาให้ชม
สวัสดีท่านทั้งหลายหญิงและชายที่ได้ฟังที่ดาสะดืนยืนนั่งท่านได้มาฟังคารมท่านได้มาฟังลำตัดที่เลือกคัดเขาแข่งขันมีสองฝ่ายได้ประชันเขาแข่งขันคำคมเรื่องลำตัดประชันทุกๆท่านก็ทราบดีย่อมมีคำเสียดสีและหาวิธีทับถมมันเป็นธรรมเนียมของลำตัดที่เราได้หัดมาแต่โบราณว่าสองแง่คอยแก้กันใช่ปฏิภาณและคารมแต่ลำตัดปัจจุบันมันผิดกันกับครั้งกันโน้นเพราะเป็นลำตัดสากลทุกๆคนยังคอยชมลำตัดประชันสมัยนี้ละหาวิธีแปลกๆร้องเพลงเจ๊กไทยแขกเพื่อย้ายแยกความนิยมเพลงอีแซวแอลราวทั้งเกี่ยวข้าวเพลงเรือช่างชาวใต้ชาวเหนือเพื่อไม่ให้เบื่อตาชมใครมีปัญญาก็หาค้นเพื่อไม่ให้พ้นคำหยาบเพื่อให้พ้นคำหยาบเพื่อให้มีแต่คำสุภาพไม่มีหยาบโสมมอย่าพึงเบื่อเหลือฟังท่านที่ยืนและนั่งกันแออัดผมแสนรักนักลำตัดอาลตินาเดเออเอยกลัวจะขาดสาวชมอาบินติยาบินติยามาให้ชมชัดช้า
เฮ้พ่อ นุมาเอวกลม บินติยา
อาบินติยามาให้ชมโอ้จะดอกรักรา
โอ้จะดอกรักลา
นานานาจาจะมาให้ชม บินติยาบินติยามาให้ชมอาชา
บินติยาบินติยานุมาเอวกลม
โอ้เจ้าดอกรักรา
โอ้จะดอกรักลา
นานๆนะจาจะมาให้ชมนี่เป็นการออกตัวออกเสร็จแล้วกลิเกี้ยวเลยดีกว่าขอเชิญพี่จตุพรเลี้ยเรามาเกี้ยวสาวๆนั่งกันทั้งสามคน
เอาเหรอ ไม่เอาคนนี้เหรอ
ยางยางคนนั้นเอาไว้ทีหลังคนนี้มาก่อนอ่ามาช่วยกันเกี้ยวก่อน
เอาคนนี้ อ๋อพระเอกพระเอกทีหลัง
อ่ะเรียก
ใช้เขาหามึงเนี่ยใช้กูคุ้มเลย
อ่ะ บุญตาไม่ต้องเสียสตางค์ได้พบนางรูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่ต้องเสียสตางค์ได้พบนางรูปร่างเลิศเลอฉันกลัวว่าจะช้าไปต่อยฉันกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอ
บุญตามเสียสตางค์
พบนางรูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่เสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอกลัวว่าจะช้าไปต่อยกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอช้าช้าบุญตาไม่เสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่เสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอ
กลัวว่าจะช้าไปต่อย
กลัวว่าจะช้าไปหน่อย
หนักนิดเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอ
พอเจอเจอเธอจ้าแม่ใบหน้าเธอแจ๋ว
ถ้ามันต้องเกี่ยวกันเสียแล้วเราโว้ยไอ้แก้วเพื่อนเกลอ
ผมขอเวลาสักประเดี๋ยวขอเกี้ยวสักนาที
วันนี้โกมาเจอกี่ทำไม่สีจะหาวัดเซอร์
แน่สวยสวยแบบนี้และหาสีได้ยาก
แต่ต้องระวังเอาไว้ให้มากชนิดที่ปากซุปเปอร์
ปากซุปเปอร์นี่ปากไง
ปากจัด
ปากจัด
มึงเอาเลยปากจัด
ถ้าปาก <laughs> ถ้าปากซุปเปอร์อะไรอะไรนะเอาไว้เอาไว้ใหม่ส่งมาใหม่ลืมลืม ถ้าซุปเปอร์กันที่ปากแล้วมันไม่อยากจะเข้าใกล้
ขืนไปจีบไม่ถูกใจเดี๋ยวแม่ก็ไล่เอาหน้าเลย
ถึงจะไล่หรือว่าไม่ไล่อะไรอะไรพี่ก็ไม่รู้
แต่โน่นนี่ของแม่หนูดูสิโอ้โหเออเฮอ
ว่าอู้หูโอ้โหเธอสวยโก้มีเกรด
บ้าภาษาอังกฤษอีก
อ่ามีภาษาอังกฤษด้วย
สวยสะเดางามเสด็จอย่างกับอลิซาเบธเทเลอร์
โอ้โห คนไหนสวยเหมือนอลิซาเบธเนี่ยคนไหน ไม่มีนะเนี่ยนั่งมองๆเนี่ย
อย่าอย่าเล่นภาษาอังกฤษมากกูไม่ค่อยทัน
เอาใหม่ <laughs> ว่าอู้หูโอ้โหเธอสวยโก้มีเกรด
สวยสะเดางามเสด็จอย่างกับอลิซาเบธเทเลอร์
ช่างสวยสดหมดทุกสิ่งช่างงามพริ้งหน้าพิษ
นี่ถ้าไปอยู่อเมริกาหรือว่าอังกฤษคงนึกว่ามิสยูนิเวอร์
โอ้โห ฝรั่งเห็นน้ำลายเล็ดร้องว่า yes alright อ่าฮะไม่ยอมเมื่อภาษาอังกฤษก็อังกฤษแล้วเราก็
อีกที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 
ฝรั่งเห็นน้ำลายเล็ดร้องว่า yes alright
Number one ใช่ได้โอบันท้ายรถแท็กเตอร์
สามคนรวมกันยังไม่เท่ารถแท็กเตอร์เลยนะถ้าจะร้องผิดนะเนี่ย
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่ลองโดนใหม่ ฝรั่งเห็นน้ำลายลายเล็ดแล้วนะ <laughs> ฝรั่งเห็นน้ำลายเล็ดร้องว่า yes alright
Number one ใช่ได้โอบันท้ายสเลนเดอร์
ขอโทษเถอะเนื้อทองนี่บ้านซองเจ้าอยู่ใส
เป็นลูกคงเทียเท่าไรทั้งงานอะไรอยู่เหรอ
ไอไอผมมาร้องภาษาลาวนี่ภาษาจีนแม่คนละภาษาเลย
เอากลาง
ภาษาลาวเออภาษาลาว
เดี๋ยวเผื่อเขาฟังไม่ออกเอาภาษากลาง
เออภาษากลางดีกว่า ขอโทษเธอเนื้อทองนี่บ้านน้องอยู่ไหน
เป็นลูกคนที่เท่าไรทำงานอะไรอยู่เหรอ
ดูรูปร่างกระทัดรัดได้ส่วนสัตว์เหมาะสม
คิ้วก็โกงคอก็กลมจริงแม่ขนมสามเกลอ
หากน้องกี่ไม่รังเกียจ พี่สองคนเขาเบียดเข้าไปใกล้ๆ
แล้วสปีกอังกฤษปนไทยว่าตัวของ I love เธอ
ชาชาบนตาไม่เสียตาตาอาจารย์
พบนางรูปร่างเลิศเลอ
ชาชา
เสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอเกรงว่าจะช้าไปต่อยกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอ
ชาชาตาไม่เสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่เสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอกลัวว่าจะช้าไปต่อยกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอ เกี่ยวแล้วยังนั่งเฉยอยู่เหลียขอเชิญพ่อชาตรีเมื่อเกี้ยวแล้วไม่ลุกขึ้นก็เดี๋ยวว่ามั่งอ่าต้องว่าให้เจ็บแสบ เอา
ชมไม่ชอบ
เอาลูกคู่แบบ
ว่าไปเลย
ลูกคู่ใหม่ๆลูกคู่แปลกๆยามรักกัน หวานมันแล้วมันดังกินแฮว ยามรักกัน หวานมันแล้วมันดังกินแฮว เบื่อพอเบื่อกันแล้วถึงกินมันแก้วไม่รู้จักมันนะชาย
ามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วถึงกินมันแก้วไม่รู้จักมันยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วถึงกินมันแก้วไม่รู้จักมัน
ตามองตาสายตาเราจ้องมองกัน ตามองตาสายตาเราจ้องมองกัน ในตาเรามีความหมายในตาเรามีความหมายอะไรอะไรเราก็รู้กันชัดๆ
ยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วได้กินมันแก้วไม่รู้จักมันเออยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วได้กินมันแก้วไม่รู้จักมันวันนี้วันมงคลพวกเราทุกคนละมาพร้อมหน้ากันทั้งหญิงทั้งชายต่างมามากมายและเป็นร้อยเป็นพันลำตัดที่มาวันนี้ ลำตัดที่มาวันนี้ดูหน้าตาดีแม่หล่อเอาการยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วได้กินมันแก้วไม่รู้จักมัน
ยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮว
ยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วได้กินมันแก้วไม่รู้จักมัน
คนนี้ชื่อชาตรีอยู่ราชบุรีจมูกเขาบานกระผมชื่อ กระผมชื่อแสนรักนักข่าวมาทักว่าเหมือนสเตฟานคนนี้ชื่อวันวิมล
คนนี้ชื่อวันวิมล
รูปร่างพิกลเหมือนกับคนพิการยามรักกัน
หวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วได้กินมันแก้วไม่รู้จักมัน
ชัดช้
ยามรักกัน
เป๊ก
หวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮว
ช้า
เบื่อพอเบื่อกันแล้วได้กินมัน แก้วไม่รู้จักมัน อีกคนชื่อสุจิตรามองไปมองมาเหมือนอาม่าแถวบ้านอีกคนชื่อสุจิตรามองไปมองมาเหมือนอาม่าแถวบ้านลำตัดที่มาวันนี้แม้มีใครหน้าตาดีละเหมือนอย่างกับฉันนะลำตัดที่มาวันนี้แม้มีใครหน้าตาดีละเหมือนอย่างกับฉันแม่ผู้หญิงชื่อวันวิมล
คนนี้คนนี้
แม่ผู้หญิงชื่อวันวิมลเธอนั้นเป็นคนไม่เอาการเอางานยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮว
จริงๆไม่เอาการเอางานเลย หวานมันแล้วมาดังกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมาดังกินแฮวเบื่อพอเบื่อกันแล้วถึงกินมันแก้วไม่รู้จักมันยามรัก
ยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮวยามรักกันหวานมันแล้วมานั่งกินแฮว
เบื่อพอเบื่อกันนั้น เบื่อพอเบื่อกันแล้วถึงกินมันแก้วไม่รู้จักมันอยู่บ้าน